เกรซวันนี้เกรซเตรียมมากี่เรื่องลูก
อ่าพี่จะเอากี่เรื่องดีกว่าเพราะว่าหนูเห็นแบบบ่อยมากแล้วก็แบบมีแต่เรื่องเด็ดๆทั้งนั้นเลย
จริงเหรอเราเป็นคนมีเซนส์เหรอ
คือจะเรียกว่ายังไงดีคือเหมือนมันจะมีช่วงอายุสิบห้าหนูอะ
ก็จะมาเป็นสาวลำวงหัวใจ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ่าอ่าว่ามา
คือคือเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเวลาที่คนเราเปลี่ยนชื่อใหม่อะคือเราอะจะเหมือนเด็กเกิดใหม่ซึ่งมันจะทำให้เราอะเห็นผีมากกว่าปกติ
อ่า
มันจริงๆก็เปลี่ยนมานานแล้วนะประมาณสองสามปีแต่ว่าคือช่วงที่เปลี่ยนแรกๆอ่ะก็คือจะเห็นผีก็บ่อยแหละอ่ะแต่ว่าคือเหมือนตอนนั้นก็ยังเด็กอยู่ก็เลยแบบไม่เข้าใจว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นอ่ะคืออะไร
อ่าอ่าเข้าใจไม่แต่แต่คนลักษณะเนี้ยมีเยอะที่แบบว่าอ่ะสักประมาณปสี่ปห้าเอ้ยเห็นว่าแบบมันคืออะไรอะแต่ไม่รู้อะแต่แบบบางคนเห็นคนโดดตึกเนี้ยก็งงมาเอางี้ลองเอาสักสองเรื่องก่อนเอามาเรื่องแรกชื่อเรื่องว่าอะไร
อ่ะชื่อเรื่องชื่อแรกนะคะบอกเลยว่าคิดสดขอตั้งชื่อว่าความฝันที่กลายเป็นจริงค่ะ
อ่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นอะไรยังไงอายุเท่าไหร่อะไรไงว่ามาเลยฮะ
ก็คือเรื่องเนี้ยหนูจะบอกว่ามันเป็นการเจอผีของหนูที่ยาวนานมากแล้วก็ไม่ได้เจอคนเดียวคือเจอมาเต็มๆประมาณสองสามปีได้พี่ ก็ตอนนั้นอะอายุประมาณสิบสี่สิบห้าซึ่งหนูขอบอกก่อนว่าหนูอะย้ายไปอยู่บ้านก็คืออยู่บนเขาใหญ่แล้วอีบ้านหลังเนี้ยต้องบอก location มันก่อนนิดนึงคือแม่งเป็นบ้านที่โคตรของความน่ากลัวมันไม่ใช่บ้านหนูพี่คือเหมือนแบบเหมือนเราไปอาศัยเขาอยู่อะอะฮะก็จะเป็นบ้านแยกข้างนอกใช่ไหมเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็จะเป็นเหมือนมุ้งลวดรอบบ้านและอีหลังห้องนอนหนูเนี่ยแม่งเป็นบ้านร้างคือเปิดหน้าต่างไปคือเจอบ้านร้างเลยพี่
อ่า
คือเรากลัวบ้านหลังนี้มากแต่ว่าด้วยความที่เราต้องอยู่เราก็เลยเหมือนแบบอ่ะเราก็ต้องอยู่แล้วเนาะเรื่องมันก็เกิดขึ้นว่าหนูอ่ะชอบไปเล่นอีบ้านร้างหลังนั้นมากพี่ก็คือจะชอบไปเล่นกับพี่เราก็จะแบบตามภาษาเด็กอ่ะไปเล่นรองเท้าส้นสูงไปเดินแบบอะไรกันเนี่ยแล้วทีนี้มันก็มีอยู่อันนึงที่เราอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยบ้านหลังเนี้ยแม่งบ้านใครวะอยากรู้ว่ะแล้วคือประตูบ้าน
อืม